นี่นะฮะรถแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพต้องรุ่นนี้เลยครับผมนะ Toyota Corolla Altis 1.6 นะคันนี้เป็นตัว G ตัวท็อปปี 2017 ครับ ราคาเงินสด 430,000 นะครับ 5,000 บาทครับผมนี่ฟรีดาวน์นะครับงวด 4,900 นาน 1 ปีโปรช่วยผ่อน 1 ปีเต็มนะครับงวดเต็มอยู่ที่ 7,400 บาทครับล้อเดิมโรงงานกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับระบบเกียร์ออโต้เลขไมล์นะครับ 180,000 กิโลเครื่องเล่นธรรมดานะครับแอร์แบ็ก6ลูกคันนี้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะฮะนี่โอ้หล่อๆครับผมกระจกไฟฟ้ารอบคันนะดูด้านหลังครับเป็นไงเบาะสีครีมโอ้โห นะฮะดูแลง่ายน้ำหกนะฮะข้าวหกอะไรหกต่างๆเช็ดง่ายนะครับ นี่ตัว G ตัวท็อป นะครับจังหวัดสระแก้ว นะครับล้อเดิมนะตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้งหน้าแล้วก็หลังนะฮะก็สนใจนะฮะเบอร์โทรจ่าเข้มอยู่ใต้คลิปเลยครับโทรหรือ add ไลน์ก็ได้นะจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว